สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับ JTGamer TV นะฮะ
พูดดัง
<laughs> วันนี้ เราก็จะไปพาทัวร์ช้อนปลากัดนะฮะ
อย่าพูดดัง
โอเค เราก็ไปกันเลยนะฮะ นี่ก็ คนขับรถ <laughs> คนขับรถสไปซ์นะฮะ นี่แล้วก็กำลังเดินทางไปแล้วนั่นคือหนทางข้างหน้าของเรา ที่จะเป็นนักช้อนปลากัดระดับโลกไม่ใช่นะฮะ โอเคนี่นะฮะ ทางข้างหน้าของเรา ยังอีกยาวไกล แต่เราก็ไม่ยอมท้อถอยฮะ นี่ก็คือ
คลิปนี้พาไปดูที่ช้อนปลากัดเฉยๆ
คลิปนี้พาไปดูที่ช้อนปลากัดเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้ช้อนเพราะ
เดี๋ยว
ขณะนี้นะครับเราได้ทำการ หิวข้าวกันอย่างหนัก ซึ่งตอนเช้าผมตื่นมา
ค่อย
ขณะนี้ก็เวลา 8:07 นะฮะ
อย่าพูด
โอเค แล้วก็เดินทางต่อกันเลย
คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปช้อนปลากัดนะครับ
คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปช้อนปลากัดจริงๆนะคะ แต่ ครั้งนี้พาไปดูแหล่งกันก่อน
ใช่แล้วครับ
โอเค นี่ก็คือบรรยากาศทางนะคะ มีแต่ป่าสวยงามนะคะ ไม่มีควันมลพิษเหมือนที่กรุงเทพนะ ซึ่งผมก็เป็นคนกรุงเทพแต่ว่า นะคะบ้านเกิดผมอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนั่นเอง
ว่า
นั่นฮะนกเอี้ยง นกเอี้ยง โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากนะ นี่คนขับรถคนนี้นะครับเขาเลี้ยงนกอยู่4ตัว ตัวหนึ่งถูกนกกินตัวเนี้ย ตัวหนึ่งเอ้ย ตัวหนึ่งถูก งูกินนะฮะ และอีกตัวหนึ่งก็บินหนีไป ตอนนี้เหลือแค่นกเอี้ยงกับนกเขาแล้ว ตอนแรกนะคะ มีนกเขา2ตัวนกเอี้ยง1ตัว แล้วก็นกวัว1ตัวนะฮะ โอเค ขณะนี้เราก็ได้พบกับเสียงกวนประสาท ซึ่งเป็นเสียงของตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ของห่านครับ
เหมือนจะเป็นเสียงของห่านนะฮะ ซึ่งเสียงห่านนะคะ มันกวนตีน โอเค แล้วก็พบเพื่อนของ คนคนหนึ่งนะฮะ <laughs> แล้วก็พบเพื่อนของคนคนหนึ่ง อ้าว หาพ่อมึงเหรอ โอเค แล้วก็จะด่าเขากลับว่า ไอ้ fucking man โฮไอ้ซดแม่ไอ้บูชีเตาไอ้ซนแม่
อย่าพูด
ไอ้ฮูไอ้คือไอ้คุควย I want to fucking somebody Mexican I want a fucking man
ตอน นี้ถึง ทางเข้าแล้วครับ
I am from American American monkey I fucking man yo son man I fucking man ตอนนี้ผม
ตอนนี้ถึงทางเข้าแล้วครับ
ทำการเจ็บตูดอย่างหนัก นี่ฮะแหล่งเรา
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะขับไปข้างหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ถ่ายตรงที่เราช้อนกันให้ดู นี่ฮะแหล่งของผมมีพืชน้ำด้วย ไม่แน่เดี๋ยววันหน้าเราอาจจะมาเก็บนะฮะ แต่แม่ผมสั่งกำชับเลยฮะห้ามเลี้ยงปลากัดเพราะเลี้ยงแล้วก็เยอะไปภาระเยอะนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับป.5 แล้วนะฮะโอ้โห
ผมก็อยู่ป.6 แล้วครับ
โอเค โอ้โหตอนนี้ผม มีอาการ สั่นสะเทือนถึงข้างในใจ โอ้ นี่ฮะมาแล้วแหล่งถึงแล้ว แหล่ง นี่ฮะแหล่งของเรา
เดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง
แหล่งที่รักนะฮะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันเลยแต่ตอนนี้ผมอยากจะตายมากเลยนะ
พูดดีๆดิพูดดีๆดิพูดดีๆดิ
โอ้ยตอนนี้มันสั่นไปทางอุ้ยเจอวอร์ดครับโอ้โอ้เฮาเลยเฮาเลย
ไม่ใช่หัวครับนั่นมันเป็นแกงอากาศครับ
นั่นแหละ
นี่คือบ้านเพื่อนผมครับ
โอเคนี่คือบ้านเพื่อนเขานะฮะ <laughs> ยังไม่เห็นกันก็ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าเรากำลังเดินทางอยู่ในหินนะฮะเดินทางอยู่บนหิน
ที่มีที่คุกคุกค่ะ
โอ้โหที่มันขรุขระนะฮะแล้วตูดผมกำลังจะพังนะ จังหวะนี้
และตอนนี้ก็เจองู
อุ้ยวัวจอดไอ้ตืดจอด จอดดิวะ
ตอนนี้ก็เจองูนะครับโอ้โหครับ
นั่นฮะวัว โอ้โหวัวหำตุงนะฮะ
ไม่มีหำครับมีแต่นมครับตัวเมียครับ
โอ้ย หำตุงฮะ
ตัวเมียนะครับ
โอเคแล้วก็มาถึงแหล่งกันแล้วนะฮะตรงนี้นั่นเอง โอเค จอดกันเลยนะฮะ โอ้ยตูดชาไปหมดแล้วฮะนี่แหล่งก็แดดนะฮะถ้ามองไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะฮะ มาถือหน่อยถือถ้าถ่ายเพื่อนตรงนี้
นี่ครับที่ช้อนปลากัดครับ แหล่งที่ช้อนปลากัดครับ ดูครับ มันอาจจะ
เน่าๆไปนิดนึงนะฮะ
เน่าๆไปนิดนึงครับ แต่มันก็มีปลากัดสวยๆนะครับ ดูสิครับ ผมเห็นวอนแล้วครับ
เหรอ ไหนวะ
ดูครับเห็นไหมครับ
เออว่ะ
นั่นครับ
เฮ้ย แหวกแหวกดูดิ
นี่ครับหัวครับเห็นไหมสีน้ำตาลครับ
เออ โอเคนะเราก็จะเดินดูคร่าวๆก่อนนะฮะเราจะมา จับจุดเอาไว้นะคะว่าตรงไหนมีบัว นะคะข้างในก็มีอีกพื้นที่ <laughs> ตอนนี้ คนถ่ายกล้องนะคะได้ลื่นไปแล้ว
ดูสิครับ ผมเหมือนจะเห็นวอนนะครับแต่ไม่ใช่ครับ ดูสิครับที่สายประกาศครับ
ใครมาก็ไม่รู้
มีกอไผ่ด้วยนะครับ
ใครอะ
ไม่รู้ มีคนมาครับดูสิครับ ดูครับ
อุ้ยเจอวอร์ดแล้วฮะนี่ฮะ
ไหนครับ
เจอวอร์ดแล้วครับนี่
ในคุณลองถือหน่อยครับ ต้นคุณลองถือหน่อยครับ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่วอร์ด
เดี๋ยวผมจะช้อนให้ดูนะครับ
นี่ฮะเล็กๆเล็กๆนี่ฮะโอเคเขาช้อนไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ไม่ได้นะฮะโอเค แล้วก็มาช้อนเล่นๆนะคะไม่ได้จริงจังแล้วผมก็เลื่อนจนได้นะฮะ โอเค ก็ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ครับ
โอเคแล้วก็ต่อกันเลย นี่ฮะตรงนั้นก็น่าจะมีอยู่บ้าง ตอนนี้แดดจ้ามากนะฮะ อุ้ยเหมือนเจออะไรดุกดิกดุกดิก โอเคแล้วก็ไปต่อกันเลยนะฮะ โอเคตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีนะคะวอร์ด โอเค
เนี่ยรู
ฮะ
อะไรไหมครับรูอะไรไม่ทราบครับ
นะ นะ
รูเบอร์เริ่มเลยครับ
นะ
ตรงนี้ครับ
เหรอ
นี่ครับ
เอาไปอุดไว้ดิเพื่อเป็นรูงูน้ำ
ไม่ต้องหรอกครับมันทำลายมา ไอธรรมชาติครับ
โอเค ดูเหมือนเราจะเจอตัวอะไรสักอย่างนะฮะ ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็ไม่น่ามีเหมือนกัน ตัวตรงนี้นะฮะ นี่ส่วนมากที่เราจะเจอก็จะเป็นที่ที่มันมีหญ้าเยอะๆแบบนี้
นี่ครับต้นใส่ปลากัดนะครับ
โอเคฮะนี่ต้นตะเคียนน้ำ
เอาไว้กัดให้ปลากัดเก่งครับ
โอเคฮะ ก็เดินดูรอบๆต่อกันเลย นี่ฮะ นี่แถวนี้
เดี๋ยวทริปหน้าผมจะมา
ช้อนให้ดูนะคะ
ช้อนจริงๆนะครับ ช้อน
แต่พี่ไปช้อนนะ เดี๋ยวเราถือ วันไหนอะ
ตรงนี้เลยเนี่ยี
วันน้ได้ไหม หรือว่าพรุ่งนี้
ดูวันนี้เลย
อุ้ยเจอวอร์ดใหญ่นะคะแต่มันไม่ใช่วอร์ดอะไร นอกจาก
มันคือวอร์ดปลากิมครับ
มันคือวอร์ดปลากิมฮะ นี่วอร์ดเบอเริ่มเลย เนี่ยฮะ
ไปที่อื่น
ไปที่อื่นนะฮะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆ
ไปที่อื่นเลยนะครับ จะมีวัว เดี๋ยวจะน่าจะมาช้อน
นี่ฮะ แหล่งปลากัดเน้นๆเลยนะคะนี่ ฮะก็อาจจะร้อนไปนิดนึงนะคะ สถานที่ก็คือ จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอไชยานะคะท่าทุ่น
ซอยท่าทุ่นครับ
ซอยท่าทุ่นนะฮะ
ไปดูที่ตรงอื่นหน่อยครับเดี๋ยวผมจะพา
พาไปฮะ นี่ คนนี้นะคะเซียน เขาคือเซียนนะฮะ เซียน นั่นคนนั้นเลย โอเคฮะ แต่เราก็ไปดู ต่อกันตรงปลายๆนะฮะ ไปตรงไหนตรงนู้นนะ โอเคฮะ แล้วก็กำลังจะเดินทางต่อกันแล้ว ก็ต่อกันเลย เดี๋ยวสต็อปคลิปไว้ก่อน ตอนนี้นะครับเกิดหลุมขนาดใหญ่นะฮะโอ้โหไม่รู้เกิดมาจากอะไรนะฮะ
ภาคใต้ครับตอนน้ำท่วมครับ
ภาคใต้นะฮะน้ำท่วม
ตอนน้ำท่วมครับ
ทำให้ถนนทรุดโทรมขนาดนี้เลยนะฮะ โอเคโอ้โหเป็นหลุมเลยนะฮะหลุมโบเลย โอเคตอนนี้เราก็พบกับศึกที่น่าลำบากนะฮะ โอเค ฮะ โอเค
แหล่งที่ช้อนปลากัดนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะฮะ นี่แหล่งช้อนนะฮะ
แหล่งที่ช้อนปลากัดต่อไปนะครับ
แหล่งที่เราจะมาช้อนนะฮะ
ดูนะครับ อย่าทำลายธรรมชาติเลยครับคุณติน ดูนะครับ ดูครับดูครับ ฝั่งนู้นเป็น ชลประทานครับ มาดูกันเลยครับ ว่าจะมีวอร์ดปลากัดกันหรือไม่ ดูนะครับ ไม่มีครับ นี่ครับผมเจอวอร์ดครับแต่ไม่ใช่วอร์ดปลากัดนะครับ มันคือวอร์ดปลากิมนะครับคุณดูสิครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูสิครับวอร์ดครับ
จังหวะนี้นะทุกคนไปนะฮะ
วอร์ดปลากิมครับ
เดินไม่รอใครเลย โอ้โห ที่นี่ก็หนามเยอะนะคะ
น้ำเยอะนะครับ
เดินระวังกันด้วย
ดูสิครับ แหล่งช้อนปลากัดนะครับ นะครับเจอหัวปลากิมอีกแล้วนะครับ ผมจะซูมไปใกล้ๆนะครับ
โอ้ประกาศเปล่าวะ
ดูครับ ไม่เห็นร่องรอยการมีวอร์ดประกัดเลยนะครับ
เห็นแต่ที่เมื่อกี้นะฮะ
ใช่แล้วครับ มีวอร์ดอีกแล้วครับแต่ไม่ใช่วอร์ดประกัดนะครับ วอร์ดปลากิมอีกแล้วนะครับ
ยากลำบาก
นี่ครับยาคมบางครับ อาจทำให้คุณมีแผลได้ครับ
เพราะผมโดนมาแล้วนะฮะหลายแผลเลย
ดูครับที่ชอบประกันนะครับ ตั๊กแตนเยอะนะครับ ดูนะครับ นี่ครับชลประทานครับ นี่ครับชลประทานครับ น้ำข้นไปนิดนึงนะครับ มาดูที่ช้อนปลากัดครับ มาดูที่ช้อนปลากัดต่อเลยนะครับ ดูครับทริปหน้าผมจะมาช้อนนะ
ปลากัดป่าภาคใต้นะฮะดูเหมือนจะเจอวอร์ด แต่ว่าเล็กนะฮะ ตรงนี้ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่วอร์ดครับ
โอเคไม่ใช่ฮะ
ดูครับไม่มีครับ ไปที่ต่อไปเลยนะครับ เดินต่อนะครับไม่มีครับ โอ้ตอนนี้ผมเจองูครับ
เหรอ ใช่เหรอ
งูสิงครับ
ใช่เหรอ ไหนอะ
เมื่อกี้ครับ
ใช่เหรอ
ใช่
ไหน
นู่ครับนู่ครับเลื้อยในน้ำแล้วครับนู่ครับนู่ครับ เห็นไหมครับ นู่ครับนู่ครับ
ไอ้ตืด
นี่ครับ มันเลื้อยนี่ครับขึ้นบกแล้วครับ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไหนวะ
ผมจะโยนไม้เข้าไปนะ ขึ้นบกแล้วครับขึ้นหญ้านู้แล้วครับ
โอ้ยไอ้เจี๊ยบ
งูสิงนะครับ
กูก็ตกใจนึกว่างูตัวใหญ่
งูสิงนะครับ
โอเคเราจะยองโยนหินไปดูนะฮะ โอเคไม่จะตก
ดูเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะมาช้อนก็มาได้นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อำเภอไชยาครับ แต่แล้วก็ระวังกันด้วยนะครับ เพราะมันมี งูหรือ ไม้ที่แหลมคมนะครับ ดูกันครับ ดูครับ ชอบปากกานะครับ
เป็นบริษัทกำจัดหญ้า เจอตัวอะไรขอให้บอกสิ
ดูนะครับ ดูแล้วไม่มีครับ หามันตั้งนานไม่มีตัวสัก อันครับ
น้ำลึกสัตว์รัสเซีย
น้ำโคตรลึกนะครับระวังกันด้วย ถ้าใครอยากจะมาช้อนนะครับ เฮีย เจอนกครับ
ถึงกับพูด กันเลยทีเดียว
สำหรับคำ ที่ไม่สุภาพผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมตกใจนะครับ
โอเคครับแล้วก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับนี่นะฮะ โอเคคนเซียนประกาศนะฮะโอเคแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีหน่อยพี่ไป
สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ใต้คลิปด้วยนะครับ
ก็ฝากกดติดตามและ Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับผมโอ้ย